นี่นี่นี่คือแหวนแปลงร่างของเรานะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็น Wither ให้ดูกันนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะโหโคตรเท่เลยอ่ะเฮ้ย โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skyz Channel อีกเช่นเคยครับฟู่ก็สำหรับในหัวข้อในวันนี้นะครับผมอ่าผมก็จะมาทำการแจกบวกรีวิว แอดออนแปลงร่าง Minecraft บนมือถือนั่นเองนะครับผมอ่าใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด sub ให้ผมก่อนนะครับผมอ่าแล้วก็ไปดูคลิปน่ารักน่ารักของผมกันเลยนะครับผมอ่า let's go โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเจ้าตัวแอดออนแปลงร่างเนี่ยมันมีรูปแบบหน้าตายังไงนะครับผมนี่มันจะอยู่ในส่วนของไอเทมที่มีชื่อว่า Equipment นะครับผมนี่จะอยู่ในส่วนของสล็อตที่สองนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบกำไลข้อมือแปลงร่างอะไรประมาณนี้เลยนะนี่เออเนี่ยและนี่ก็คือหน้าตาเวลาถือนะครับผมนี่มันก็จะถือแขนข้างขวานั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะโคตรจะเท่เลยอะและต้องบอกได้เลยนะว่าใครเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยคุณไม่สามารถ craft เจ้าตัวแหวนพวกนี้ได้เลยนะเพราะผมไม่รู้ว่าไอไอไอ soul glass เนี่ยมัน craft ยังไงนะครับผมอ่ะก็ขอให้เล่นในหมวดสร้างสรรค์ซะดีกว่านะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของเจ้าตัวเออแหวนแปลงร่างกันบ้างนะครับผมนี่เมื่อเราทำการถือแล้วก็คลิกค้างมันไปหนึ่งทีนะครับผมสังเกตนะครับผมว่ามันจะมีเมนูการแปลงร่างให้กับเรานะครับผมซึ่งตอนนี้เราไม่มีม็อบต่างๆนานาที่จะแปลงร่างนะครับผมนี่มีแค่ human คนปกติเฉยๆนะครับผมอ่ะการที่จะได้เออ monster มาแปลงร่างนะครับผมอ่ะคุณต้องฆ่า monster ตัวใดตัวหนึ่งให้มันตายก่อนนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะนี่ผมฆ่าหมาตายแล้วนะครับผมนี่แล้วก็มาคลิกที่ในส่วนของแหวนนะครับผมคลิกค้างมันไปสังเกตนะครับผมว่ามันจะมีในส่วนของหมาป่าให้ผมคลิกแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะโอ้ยนี่นะครับผมก็คือผมสามารถแปลงร่างเป็นหมาป่าได้แล้วนะครับผมอ่ามาเดี๋ยวเรามาแปลงร่างเป็นหมูกันบ้างนะครับผมว่ามันจะติดไหมนะครับผมนี่ฆ่าเสร็จแล้วนะครับผมคลิกไปที่แหวนเออแล้วก็เลือกตัวเออ character นะครับผมนี่มันก็จะเป็นหน้าตาแบบหมูให้แล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะเออแล้วผมอยากจะรู้ล่ะครับผมเป็นปลามันจะได้ไหมอ่ะเฮ้ยฆ่าเสร็จแล้วได้ไหมเฮ้ยได้จริงนะครับผมนี่ผมเป็นปลาแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะเฮ้ยโคตรจะเท่เลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูคอลเลกชันอื่นๆของตัวต่อไปกันเลยนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยโอเคนะครับผมสำหรับอันดับถัดมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมว่าม็อบทุกตัวที่เวลาเราแปลงร่างแล้วเนี่ยมันจะมีความสามารถ skill ได้เหมือนกันไหมนะครับผมอ่ายกเว้นแต่เออม็อบบางตัวที่มันไม่มีอยู่นะครับผมอย่างเช่น Ender Dragon นะมันคือเขาไม่อัปเดตอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าเรามาเริ่มที่อย่างแรกกันเลยนะครับผมนั่นก็คือผึ้งนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบเอ้ยสามารถบินได้ด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะซึ่งเออ skill ติดพิษไหมอ่ะหุ้ยติดพิษด้วยโห โคตรโกงอ่ะเฮ้ยผึ้งไม่ธรรมดานะเนี่ยเฮ้ยนี่อันนี้ก็คือวัวนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบวัวปกติเลยแหละเออความสามารถก็ไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ก็จะเป็นแบบวัวโง่ๆอะไรประมาณนี้เลยนะซึ่งผมขอไม่รีวิวหมดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมคือแบบมันเยอะมากๆเลยนะแค่นี้ผมก็อาจจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูไม่ไหวเกินพอนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจ้าตัวปลากันบ้างนะครับผมนี่ปลาโค้นนะครับผมนี่ต้องบอกเลยว่าถ้าใครอยู่บนบกเนี่ยไม่รอดอย่างแน่แท้เลยนะคือแบบต้องรีบแบบหาน้ำให้ไวที่สุดเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำอยู่ไหนอ่ะโอ้โหผมเกือบตายดีนะเนี่ยเนี่ยตัวต่อมานะครับผมก็ขอเป็น creeper ละกันนะครับผมนี่ก็คือไอเขียวนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะซึ่งความสามารถ skill ของมันก็ไม่ต้องพูดนะครับผมกด shift ไปเลยนะครับผมนี่ทำการระเบิดแม่งเลยนะครับผมนี่ <laughs> เป็นอะไรที่ตลกมากๆเลยนะสำหรับเจ้าตัว creeper เนี่ยถัดมาก็คือ Enderman นะครับผมต้องบอกเลยว่าตัว Enderman ตัวนี้เขาแพ้น้ำนะครับผมนี่เมื่อเขาได้ทำการอยู่น้ำเนี่ยเขาจะเจ็บนะครับผมอ่าแต่ความสามารถ skill เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะก็คือการ teleport นะครับผมนี่ก็คือแบบมันจะให้ในส่วนของเออ teleport มานะสามารถ teleport ได้แบบจำนวนไม่จำกัดเลยอ่ะเอ้ยเกินไปนะเนี่ยก็คือขอเป็น skeleton ละกันอุ้ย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 ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้โหคือแบบอยู่ที่โล่งแจ้งไม่ได้เลยนะไฟมันจะไหม้ตลอดเวลาเลยอ่ะแล้วมันก็จะให้ในส่วนของธนูมาด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะนี่น้องสลามนะครับผมกระโดดดึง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 เฮ้ยเกินไปเนี่ยนะดูไปดูมาก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยโอ้โหน่ารักตะมุตะมิมากๆเลยอ่ะ โอเคตัวต่อมาขอเป็นในขอเป็นลามะละกันนี่ลามะในเกม Minecraft อย่างนั้นเหรอสามารถพ่นน้ำลายได้ด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวรามะนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยอ่ะอุ้ยถามว่าเท่ไหมก็เท่ไปอีกอย่างนะแต่ความสามารถคือมันกระจอกมากๆเลยนะโอเคตัวต่อมาขอเป็นแก๊สละกันนี่แก๊สสามารถลอยได้นะครับผมแล้วก็สามารถพ่นลูกไฟได้ด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพ่นลูกไฟได้ด้วยนะครับผมอ่าก็จะเป็นแบบลูกไฟระเบิดนั่นเองนะครับผมนี่ Evoker ละกันล่ะโอ้โหก็จะเป็นแบบเออพ่อมด Evoker อะไรประมาณนี้เลยนะซึ่งความสามารถ skill เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Evo Fang นะครับผมอ่าก็จะเป็นแบบฟันฉลามนั่นเองเลยนะคือการคลิกหนึ่งทีเนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้เลยนะคือคุณต้องคลิกค้างประมาณสักสามวินะครับผมหนึ่ง สอง สามนี่มันก็จะมีแบบเออฟันฉลามขึ้นมาแล้วนะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะเป็นเออ Ravager เออตัวโคตรใหญ่อะดูดิคือแบบมันเป็นควายป่านะครับผมนี่ควายของโจรนั่นแหละโอ้โห คือแบบโคตรเท่เลยอะคือแบบเลือดเลือดที่ให้มาเนี่ยให้มาต้องสี่แถวอะเออคือเยอะมากๆเลยนะโอเคตัวต่อมาก็คือ Iron Golem นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบพี่ golem นั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะผมจะตีแกะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมนี่แกะลอยเลยอะแค่นี้แกะยังลอยอะหุยคือแบบข้อเสียของมันก็มีนะครับผมคือเดินช้านั่นเองนะครับผมโอเคฮะตัวต่อมาขอไปในส่วนของตัวสุดท้ายนะครับผมก็นั่นก็คือเจ้าตัว Wither นั่นเองนะครับผมนี่ คือแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Wither นะครับผมดูเลือดดิคือแบบเยอะมากๆเลยอะเฮ้ยแล้ว skill คือแบบมีในส่วนของสอง skill นะครับผมก็คือแบบเออพ่นหัวกะโหลกแบบปกตินะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะก็หัวกะโหลกระเบิดนะครับผมอ่ะอันที่สองก็คือ Dangerous Wither skill นะครับผมก็จะเป็นแบบหัวระเบิดแบบเออติดพิษอะไรประมาณนี้เลยนะโอ้โหคือแบบ skill โกงมากๆเลยนะสำหรับเจ้าตัว Wither นั่นเองนะครับผมอ่าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม let's go peace out เฮ้ยคนดูอย่าเพิ่งปิดคลิปผมไปนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะสอนลงให้ดูกันนะครับผมว่ามันลงยังไงให้ติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่มานะครับผมอ่าเปิดให้หมดเลยนะนี่คำสั่งเปิดด้วยนะครับผมนี่แล้วก็เราต้องมาเปิดในส่วนของ education นะครับผมนี่แล้วก็ลงให้หมดเลยนะในส่วนของเออเจ้าตัว add-on แปลงร่างนะครับผมนี่ resource pack behavior pack ใส่ให้หมดเลยนะแล้วก็มาในส่วนของอันล่างสุดนะครับผมก็คือเปิดให้หมดเลยนะครับผมนี่เปิดให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็สร้างโลกไปเลยนะครับผมนี่ก็ลงได้แบบปกติเลยนะครับผมสำหรับใครไม่รู้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันนะครับผมอ่า